ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสดบนหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครนะครับที่ขึ้นสตรีมไปแล้วนะครับยอดคนดูน้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครนะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้ทำมากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เรามาใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเนาะติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนผู้คนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับเขาก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีหมวดหมู่มากมายเลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมมาแรงตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองมาหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมก็เขาจะมีบริการมากมายเลยเนาะเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเอาเป็นแค่15นาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็ คัดลอกลิงก์สตรีมสดของเรานะครับไปวางใส่บนหน้าเว็บไซต์กันได้เลยจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100คนดูสตรีมสดของเรานะครับก็ตกอยู่แค่6บาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวรับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่4ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกิน500บาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า 700 กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ผมก็ บริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านเดี๋ยวกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่เพื่อนๆนะครับก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆเนาะก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากด2ตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้คนดู stream สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น 152 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับเขาก็มีอยู่แค่ประมาณ20-30 คนเองเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีและคุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณนะครับเติมต่ำระบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%แต่ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR code ในคลิปนี้กันได้เลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ